สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผม Zixเครื่องนอกครับคือร้านขายมือถือจีนทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมือ 1 มือ 2 นะครับ แล้ววันนี้ได้มีเวลาที่จะมาเปิดแกะกล่องรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือเป็น Oppo Find X7 Ultra นะครับผมเดี๋ยวมาดู packaging ภายในนะครับคือซึ่งเครื่องนี้จริงๆ ผมก็ใช้แล้วก็คือเก็บเข้าไปในกล่อง แล้วก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าภายในได้อะไรมาบ้าง ตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับตัวเครื่อง packaging นะฮะเป็นแบบนี้นะครับอันตัวนี้เป็นสีส้มสีทรายนะครับ 16 512 ครับ เพราะผมเคยใช้ 256 เนี่ย แล้วมันไม่พอครับเต็มนะฮะ เพราะผมชอบถ่ายรูปแล้วก็ต้องเก็บวิดีโอไว้นะฮะสำหรับงานต่างๆนะครับเปิดกล่องขึ้นมานะฮะ ก็จะเจอกับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัว packaging ก็จะมีอันนี้ห่อเครื่องมานะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งรู้สึกว่า Find X6 Pro เนี่ย ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นกระดาษนะครับ แต่อันนี้เป็นพลาสติกกลับมาเป็นพลาสติกเหมือนเดิม ไม่รู้ทำไมนะฮะ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แกะมานะฮะ ซึ่งตอนที่ก่อนที่ผมจะใช้รุ่นเนี่ย ผมก็ใช้ Find X6 Pro นะครับ แล้วก็พอมาดูตัวเลนส์ตัว Find X7 Ultra เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าพอสมควร ตัวเลนส์ปูดมาพอสมควร แล้วก็ใหญ่ใหญ่กว่ามากนะครับ รูเลนส์กล้องใหญ่มากนะฮะ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ ตัวเครื่องเป็นสีส้มนะครับ เป็นตัวหนังเห็นไหมฮะ สวย สีดำก็สวยนะฮะ สวยทุกสีนะครับ แต่สีส้มคนสั่งน้อยมาก ผมก็เลยเอาไว้ใช้เองนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เปรียบจากFind X6 Pro กับ Find X7 Ultra เนี่ย คือมีเป็นแบบนี้แหละครับเห็นไหมฮะ จะเข้าสู่โหมด VIP ด้วย ผมไม่รู้ว่าคือมันเป็นโหมดอะไรนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีความคลับคล้ายคลับคากับOnePlus 12 เลยครับผม เหมือนกันเป๊ะนะฮะ แต่อย่างว่าแหละ CEO เหมือนคนเดียวกันแล้วแยกออกไปนะฮะ นี่ด้านบนนะครับ ด้านล่างครับ เห็นไหมฮะ เหมือน OnePlus เป๊ะๆนะฮะ ด้านนี้ก็เปิดเสียงลดเสียงเห็นไหมครับ เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ original ภายในกล่องกันนะครับ อาจจะโฟกัสวูบวาบหน่อยเพราะว่าใช้เป็นมือถือ Vivo X100 Pro ถ่ายนะครับผม 4K 60 เฟรมนะครับ โอเค ตัวเครื่องก็ด้านในก็จะมีหัวชาร์จนะครับ เพื่อนๆ USB to C นะครับ 100 วัตต์มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมก็ต้องใช้เลย แล้วก็นี่ฮะ สาย USB ครับผม ตัวนี้ก็น่าจะใช้ยาวๆครับ จนกว่าจะมีตัวใหม่มาทดแทนนะครับ อันนี้ก็น่าจะน่าใช้เลย เพราะว่าจริงๆ ผมก็มีสายชาร์จของค่ายอื่น แต่ว่ามันดูไม่เร็วครับ ก็เลยต้องใช้ยังใช้อันนี้ดีกว่า เร็วกว่า 100 วัตต์แป๊บเดียวนะครับ แล้วมาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเห็นแล้วเนาะ ใช้แอปทุกแอปได้ปกตินะฮะ แอปธนาคารเห็นไหมผมลงไว้ทุกแอปฮะ แอปผมเยอะมากนะครับ ลื่นไหล ลื่นไหลมากกว่าตัวเดิมพอสมควรครับ คือรู้สึกเลยว่าลื่นไหลนะฮะ แล้วก็ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเพื่อนๆ ไม่ร้อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอซูมได้ เดี๋ยวขอถอยหลังมานิดหนึ่ง มาพูดถึงสเปคด้วย ค่อนข้างที่จะไปเร็วๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมต้องรีบไปส่งของนะฮะ ตัวOppo Find X7 Ultra เนี่ย จอภาพโค้ง 3D LTPO AMOLED Pro XDR ขนาด 82 นิ้วนะครับนี่ฮะดูความโค้งเห็นไหมครับเพื่อนๆความโค้งประมาณนี้เห็นไหมมีฟิล์มโรงงานมาให้เลยเห็นไหมครับโค้งไม่มากนะครับผมมีฟิล์มโรงงานมาให้เลยเห็นไหมพอเห็นเนาะจริงๆอยากซื้อกล้องรีวิวสักตัวนะแต่ว่ากลัวแบบไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพก็เลยใช้กล้องมือถือรีวิวแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ย QHD Plus นะครับผมแล้วก็ความสว่างสูงสุด 4,500 nit นะครับผมแล้วก็อัตรา refresh rate 120 Hz นะครับตั้ง auto ได้นะครับผมแล้วก็รองรับ Dolby Vision HDR Vivid HDR 10 Plus แล้วก็มีระบบ Z-Reel นะครับผม ชิป Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ RAM LPDDR 5X มีแรม 12 แล้วก็แรม 16 นะครับ มือถือเดี๋ยวนี้เรือธงไม่ค่อยทำแรม 8 แล้วนะครับ เพื่อนๆ 12 เลย ROM เนี่ย UFS 4.0 ตัวนี้เป็น 512 นะครับ ก็จะมี 256 512 เห็นว่าอนาคตจะออก1เทราไบต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ กล้อง 4 ตัวก็คือกล้องหลักเนี่ยเป็น Sony LYT 900 นะครับ ขนาด 1 นิ้ว ผมไม่รู้ว่าตัวไหนนะกล้องหลักนะ ขนาด 1 นิ้วเลยทีเดียว 50 ล้านพิกเซล f 1 จุดเท่าไหร่ไม่รู้ ตึ๊ดๆนะฮะ วงเล็บไว้ ระบบกันสั่น OIS นะครับ กล้อง Ultra Wide Sony LYT 600 50 ล้านพิกเซล มุมกว้าง 123 องศานะครับผม แล้วก็ f 2.0 รองรับโหมดมาโคร 4 เซนติเมตร โอ้พระเจ้า เดี๋ยวต้องลองแล้วล่ะวันนี้ แล้วก็กล้อง Periscope Telephoto IMX 890 50 ล้านพิกเซล f 2.6 ระบบกันสั่น OIS ซูมแบบ Optical 3 เท่านะครับสำหรับตัวเลนส์ตัวนี้สุดจริงๆ แล้วก็กล้อง Periscope Super Telephoto IMX 858 50 ล้านพิกเซล f 4.3 ระบบกันสั่น OIS ซูมแบบ Optical Zoom 6 เท่านะครับดิจิตอล120 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ โอ้สุดสุดจริงๆ แล้วก็มีอะไรอีกกล้องหน้าเนี่ยเขาบอกว่า 32 ล้านพิกเซล f 2.4 นะฮะ เสียงลำโพงคู่สเตอริโอนะครับมีบนกับล่างเห็นไหม เสียงลำโพงคู่สเตอริโอ แบตเตอรี่ให้มามากถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับผม แล้วก็ รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ การเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 NFC Infrared Remote Control USB Type C 3.2 แล้วนะครับผมอ๋อสุดยอดมาก แล้วก็อะไรกันสเปคเพิ่มเติม รองรับการเชื่อมต่อแบบดาวเทียมนะฮะ เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอ Accelerometer นะฮะ Ambient Light Proximity Gyro Compass Color Spectrum ความทนทานมีกันน้ำ IP68 นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ลงน้ำนะครับ เราใช้มือถือใช้บนบกนะครับ ไม่ใช่เอาไปดำน้ำนะครับคือบางคนถามว่าตัวมือถือเนี่ยกันน้ำขนาดไหน จะถามทำไมคุณจะเอาไปลงน้ำหรือไง แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Color OS 14 บนพื้นฐาน Android 14 คือระบบเดียวกับ OnePlus เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย 221 กรัมเท่านั้นนะครับสำหรับราคาก็ค้นหาราคาได้ที่นี่ครับ Facebook ผมนะฮะ เห็นไหมครับ Facebook ผมซิกเครื่องนอกนะครับ search ชื่อค้นหาตรง Facebook แบบนี้เลย ก็จะเจอ Facebook DJ ซิกนิกกี้ครับ รับเข้ารับ pre-order มือถือจีน มือ 2 หรือมือ 1 ทุกรุ่นครับจากจีนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการดูรีวิวแบบเร็วๆนะฮะ ขอบคุณครับ